พูดถึงวันแม่มันก็มีเรื่องสลดใจเกิดขึ้นขออนุญาตนะ เมื่อวานนี้ลูกสาวของคุณแม่ซึ่งทุกปี จะต้องพาแม่เที่ยว แต่ปรากฏว่าปีนี้ ไม่ได้พาแม่เที่ยวแต่ต้องพาแม่ไปโรงพยาบาลหรือรักษาตัวโรงพยาบาลเพราะ เมาแล้วขับ ลูกสาวเนี่ยโพสต์ข้อความ แม่ชอบทำบุญใส่บาตรทุกเช้า ปรากฏว่าปีนี้ วันแม่เปลี่ยนมาเที่ยวที่โรงพยาบาล แม่อดทนแม่สู้จริงๆเรื่องราวนี้คุณหมิวบอก สิบสิงหาที่ผ่านมาช่วงค่ำระหว่างแม่กำลังพาน้องหมาไปขับถ่ายอยู่ที่ป่าข้างบ้านระหว่างนั้นยืนริมถนนแบบนี้ทุกวัน
ค่ะ
ดูวงจรปิดท่านผู้ชมฮะ
คุณแม่ล้มลงไปนะคะ เพราะว่ามีเก๋งสีขาวคันหนึ่งมาชนคุณแม่ค่ะ ร่างของคุณแม่กระแทกผิวถนนอย่างแรงเนี่ยค่ะ คุณแม่ก็ออกมาตามปกติ แล้วเก๋งคันนี้ชนคุณแม่แบบนี้อะค่ะ คือคุณหมิวกับคุณพ่ออยู่ในบ้านได้ยินเสียงก็ออกมาดูอะค่ะ ทำอะไรไม่ถูกนะคะ มีมอเตอร์ไซค์ของชาวบ้านมาช่วยตามประกบ
พอแล้วพอแล้วภาพ
รถกระบะเมื่อกี้ไปอะค่ะ คนขับเมาน้ำเสียงท่าทางคือได้กลิ่นแอลกอฮอล์หลังจากนั้นก็ช่วยกันประสานเรียกรถพยาบาลนะคะนำตัวคุณแม่ส่งโรงพยาบาลนะคะ
ไปถึงโรงพยาบาลปรากฏว่า
มีเลือดออกในสมองกระดูกเบ้าตาของคุณแม่แตกค่ะ แล้วคุณแม่ก็ปวดคอที่ฝั่งซ้าย อาเจียนเป็นเลือดก็ต้องให้ยาแก้อาเจียน คุณแม่ปวดศีรษะมากนะคะ
วันแม่ปีนี้ เมื่อวาน
ค่ะ
ได้พูดกับแม่ไม่ถึงสิบคำเพราะแม่ปวดหัวมากหมอเปลี่ยนยาและให้ยาแรงขึ้น
ตอนลงมาก็เมาอะค่ะ ทั้งกลิ่นแล้วก็ท่าทางเลยอะค่ะ ตอนนี้อาการคุณแม่ก็ ดีกว่าเดิมค่ะ แต่ว่าแม่มีอาการปวดศีรษะค่อนข้างรุนแรง เพราะว่าโดนแรงกระแทกเยอะ เบ้าตากระดูกเบ้าตาแตกด้วยค่ะ ดวงตาตอนนี้มีเส้นเลือดฝอยแตกค่ะ มันอาจจะมาจากการอักเสบการช้ำอะค่ะ คือปกติทุกปีก็คือวันแม่จะต้องพาแม่ไปเที่ยวไปกินหาอะไรกินด้วยกันไป ไหว้พระไปอะไรได้ที่ว่าใช้เวลาคือพาแม่ แต่ปีนี้ก็คือต้องเปลี่ยนสถานที่เนาะ
อืม
<laughs> ซึ่งก็คือวันนี้ก็คุยกับคุณแม่ไม่ถึงไม่ถึงสิบคำได้ เพราะว่าคุณแม่ก็เหมือนอาจจะเป็นด้วยฤทธิ์ของยาด้วยค่ะ เพราะว่าไม่อยากให้คุณแม่เจ็บก็เลยคุณหมอก็เลยต้องเพิ่มปริมาณยาค่ะ คือสาเหตุเราไม่ได้เป็นคนกระทำเลย แต่อยู่ๆแม่ต้องมาเจ็บตัว จากการที่ว่าคุณประมาทไม่ได้ระวังตัวเองอะค่ะ ชีวิตคนคนนึงอะค่ะ สูญเสียไปเท่าไหร่ครอบครัวเขาจะอยู่กันยังไง ถ้าเกิดเราเสียเสาหลักไปอะค่ะ
ค่ะ
ตรงนั้นเราห้ามตัวเองไม่ได้เราคุมตัวเองไม่อยู่ รู้ตัวอีกทีอะมาเสียใจทีหลัง มันก็ไม่คุ้มมันค่ะ
เมาแล้วขับวันหยุดท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
คือ ระแวกนั้นเนี่ยหลังจากเกิดเหตุคนขับรถเก๋งเนี่ยลงมาลักษณะท่าทางแล้วก็กลิ่นเมา มันก็แปลกตรงที่ว่าเมื่อวานนี้พนักงานสอบสวนเจ้าของคดีนี่บอกว่ายังไม่สามารถยืนยันว่าคนขับเมาหรือเปล่าเพราะรอผลตรวจแอลกอฮอล์ในเลือดอยู่
ค่ะ และเจ้าตัวไม่ได้หลบหนีด้วยนะคะ ขอรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
คนขับอ้างว่าขับรถออกมาจากท่าเรือราชาที่เกาะสมุยสุราษฎร์จากนั้นมุ่งหน้ามาเซเว่น
ระหว่างทาง
ไม่ได้มอง
ไม่ได้มองข้างทางว่ามีคนอยู่ก็เลยชนอย่างแรงเกิดอุบัติเหตุขึ้น ส่วนเรื่องเมาแล้วขับ ถ้าผลตรวจเกินกฎหมายกำหนดก็จะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
นี่มันเศร้าจริงๆนะท่านผู้ชมฮะ
โอ้
อ่ะ